สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้อง พามาดูไก่นุ่มๆพี่น้อง ไก่นุ่มๆกำลังเริ่ม กำลังเริ่มโตพี่น้อง
ตามถนน
รุ่นสี่เดือนห้าเดือน รุ่นสี่ห้าเดือนพี่น้อง กำลังไง กำลังเริ่มพี่น้อง ที่ไม่ก็เริ่มอายุเริ่มที่ได้นี่ล่ะ
จักรยานยนต์เมื่อวาน
ทำแดงเหมือนเดิม
ร้อยสิบเก้าคันพบผู้สวมหมวกกันน็อกซึ่งหนึ่งร้อยสิบเก้ารายบ่มีผู้สวมหมวกกันน็อก ส่งไปให้บริการ
มาเบียบไก่นุ่มๆพี่น้อง รุ่นสี่ห้าเดือน อันนี้ล่อให้ได้เช็คก่อน ล่อล่อเตะเตะมันจังน้อยก่อนพี่น้อง ลูกคนพ่อพันธุ์แข้งหน้า พ่อคนเป็นพม่าแข้งหน้าพี่น้อง ลูกพ่อพันธุ์ตัวใหม่เขามานี่ก็ นี่แหละพี่น้องแล้วคิดเจ็บ โอ้แม่ลูกแม่ลูกอ่อน นี่แม่นี่เดี๋ยวหกตัว ทะเลาะกันมุนมัดพี่น้อง ทะเลาะกันมุนมัด หัวเบิ้งกับอะไรพี่น้อง มือนี่เลย มุนมัดเลย เอากันเมื่อวานเลยเบิดมือ เอากันเมื่อวานหาที่ ไปไปไปมันตัว หักไปคนละเทือ เอานม พ่อเป็นแข้งหน้า คุณพี่น้องคุณข้างเดียวนี่ ไอ้นมๆกำลังเริ่มสิโตพี่น้อง ลูกพ่อพันธุ์ ลูกพ่อพันธุ์ตัวใหม่ล่ะพี่น้อง พ่อพันธุ์เจ้าปืนใหญ่ล่ะนะ เอาครูเพิ่น เอาของ กลับไปอยู่แต่ของเก่าพี่น้องลูกแต่ของเก่าเพิ่นเอาไปเช็ค เมื่อวานพี่น้อง ไอ้ สิบกว่านาทีพี่น้องคู่ต่อสู้ห้องออกพี่น้อง มันลอยมันบ่ใหญ่พี่น้องอยู่กับเจ้าของเก่าลอยสองสี่สองห้าลอยหน่อยลอยบ่ใหญ่ ก็เลย ถามเพิ่นมาเอามาใส่ อันนี้ของสุ่มของเจ้าของ นี่นะพี่น้องเขาอยู่พี่น้องเนี่ย มุกอยู่พี่น้องเนี่ยลูกมันพี่น้อง กำลังไอ้ อบไฟไว้อยู่หั่น ประมาณสามสี่สิบตัวพี่น้อง อบไว้ นี่ก็สิได้จับอบไฟไว้พี่น้อง ถ้าอบไฟมันสิรอดกว่าเอาปล่อยไปไหม มันหนาวพี่น้องมันหนาวแล้วมัน เหงา สิได้อบไฟแล้วก็สิลง นิวคาสเซิลให้ ลงฟีดาดให้ ปล่อยธรรมชาติจังซี่แหละพี่น้อง หากินแบบนั้น แต่ก็ย้านแน่พวก หมาพวกหยังแน่พี่น้องเลี้ยงหมาไว้นำอยู่ นี่ละรุ่นคนนี้กำลังไง พอเพิ่นร้อยหน่อยๆได้พี่น้อง พ่อเพิ่นร้อยสอง ร้อยสองหา พอเพิ่นร้อยสองหาร้อยสองหกแต่ว่าลูกมาพี่น้องมัน
สิ่ง
ที่แบบ
ที่
ได้อยู่สองหาสองหาขึ้นพี่น้อง
ช่วงพวกหนูน้อย
บ่ได้สองหาขึ้นก็สิได้
ส่งเสริมการแสดงออกและความภาคภูมิใจ
อันนี้อยู่ ร้อยสูงแน่อยู่
วัฒนธรรมไทย
ร้อยสูงขึ้นแน่พี่น้องตัวนี้ลูกพ่อพันธุ์แท่งหน้าบ่แม่นลูกตัวนี้เด้อพี่น้องคนละโต ลูกพ่อพันธุ์ที่นำเขามาแต่ อีกตัวหนึงค้างไว้อยู่ในล็อก อยู่ในล็อกก็มี ตัวนี้เป็น ตัวนี้ลูกเพิ่นกำลังได้ เจี๊ยบกำลังได้ สี่หาตัวกำลัง ก็บ่ถึงกับว่า หลายแต่ว่า อยู่ข้างในก็มีพี่น้อง เราชำอยู่ข้างใน
จำนวนจำกัด
แต่ได้ก็ไว้พอกันนี่พี่หนาพี่น้อง